คลิปนี้ผมไม่ค่อยสบายใจนะครับ ฝากไปถึงคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีใหม่สดป้ายแดงป้ายแดงของครม.ชุดนี้ ที่พูดถึงคุณเศรษฐาแล้วก็คุณภูมิธรรมนะครับ ผมฟ้าครามนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ ว่าผมมีความประทับใจในตัวคุณสุชาติเนี่ยในช่วงโควิด -19 นะครับ ตอนที่ท่านเนี่ยแก้ปัญหาโควิด ในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม ไปฟังคลิปนี้ครับ ยังตราตรึงอยู่เลย
บริษัทต่างๆเหล่านี้จะเอาออเดอร์ที่ไหน นี่คือความเดือดร้อนแน่นอนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานภาคส่งออก ผมเสนอในที่ประชุม คุณหมอกลัวอะไรที่สุด คุณหมอบอกกลัวเรื่องแคมป์คนงานในกรุงเทพผมบอกปิดแคมป์คนงานไปเลย เดี๋ยวกระทรวงแรงงานเยียวยาเอง กลัวอะไรอีก กลัวคนเดินในห้าง ปิดห้างสรรพสินค้าไปเลย1 เดือน เดี๋ยวเยียวยาเอง แต่ห้ามปิดอุตสาหกรรมส่งออก นี่คือข้อตกลงในที่ประชุม และพนักงาน 2,000 กว่าคนติด 26 คน แต่จะโดนปิดโรงงาน ผมบอกปิดไม่ได้ถ้าปิดเจ๊งทันที วิธีการคือ ผมเลยทำโครงการ Factory Sandbox คือตรวจเชิงรุกในโรงงานตรวจ PCR 100%เช่นโรงงานที่1,000 คนตรวจเจอ100 คนเอาไปรักษาอีก 900 คนฉีดวัคซีนม.33 ที่ลุงตู่ให้มาไงครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลในการที่จะปิดให้ผลิตส่งออกต่อไปท่านเชื่อไหมครับว่านี่คือกุศโลบายในการที่แย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของประเทศอื่นๆให้ออเดอร์ที่ประเทศอินเดียประเทศเวียดนามต่างๆที่เขาสั่งการผลิตผลิตไม่ได้มันก็ต้องมาสั่งประเทศไทยเพิ่มถูกไหมครับนี่ไงครับที่มีโบนัสส่งออกบริษัทส่งออกที่มีโบนัสเยอะๆที่ธนาธรบอกผมที่พัทยาว่ามันเป็นอย่างนี้แหละมัน10 ปีแล้วผมถามมันกลับไงครับว่าถ้ากูไม่ทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไหมผมอยากจะบอกว่าบริษัทมันเองแท้ๆมาขอวัคซีนผมเลยถ้าคุณจะรักประชาธิปไตยคุณต้องมีความเป็นธรรมกับคนงานนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่น
เอาละครับทุกท่านครับ ผมเป็น voter และเป็นผู้สนับสนุนรวมไทยสร้างชาติแบบออร์แกนิกเลยนะครับ ไม่ต้องมีใครบังคับเลย เพราะผมรู้ว่าผลงานของลุงตู่เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ดี มันไม่ใช่แค่ดีมาก แต่มัน beyond ครับ และผมก็จะต้องให้กำลังใจท่านพีรพันธ์อย่างหนักหน่วงในด้านพลังงาน เพราะว่าคนจะขัดแข้งขัดขาเยอะเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะชอบทุกการกระทำของทุกๆนักการเมืองในพรรค แต่เมื่อผมได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งรวมถึงเคยได้ยินผ่านๆจากหลายๆคนในพรรค ผมในฐานะประชาชนที่รักความถูกต้อง ขออนุญาตเตือนนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพมานานเพราะเราเองก็เป็นแฟนคลับท่านมาหลายสิบปีคนที่เป็นรัฐบาลทุกคนอย่างท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านก็เป็นคนตั้งใจและเป็นคนเก่งแล้วผมได้พบท่านมาแล้วแล้วก็ได้ เคยทานข้าวได้คุยกันในเรื่องของ vision ต่างๆท่านเป็นคนเก่งแล้วก็สไตล์การทำงานเร็วรวดเร็วถึงลูกถึงคนคล้ายๆกับลุงตู่นะฮะคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็เป็นคนชัดเจน
การเมืองยุคนี้และการเมืองยุคใหม่ต้องไม่ใช่แบบนี้ครับโละทิ้งไปได้เลยครับ จริงไหมครับด้อมส้มขอเสียงด้อมส้มหน่อย การเมืองเป็นอย่างไรพวกเรารู้อยู่อย่าให้ใครมาว่าได้สิครับว่าที่ได้มาเนี่ยเพราะผลประโยชน์ จะพูดจะจาอะไรเนี่ยมันทำให้รู้ไส้รู้พุงนักการเมืองนะครับ ไม่มีทั้งนั้นครับอยู่ดีๆจะไปอวยยศคนที่กำลังจะเอาดาบเอามีดมาทิ่มแทงรวมไทยสร้างชาติ เพราะอย่างน้อยๆนะครับถ้าเป็นผมนะผมขออนุญาตแชร์นะ ผมจะบอกว่าอุดมการณ์เราอาจจะต่างกันอย่างชัดเจนแต่เราต้องมาทำงานร่วมกันเพื่อให้ ผลสัมฤทธิ์เนี่ยเกิดกับประชาชนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นแล้วเนี่ยเราคงจะต้องค่อยๆปรับการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพแต่ก็คงจะไม่ก้าวล่วงระหว่างพรรคซึ่งกันและกัน คนเชียร์เนี่ยก็มีศักดิ์ศรีนะครับ คือว่าจะไม่พูดอะแต่คือมันก็ต้องพูดนะทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมฮะ ผมจะพูดความจริงอย่างหนึ่งให้คุณฟังแล้วคุณก็รู้เรื่องนี้ด้วย คุณไปกินข้าวกับเขา คุณไปพลีสเขา คุณไปผูกมิตรไปจับมือร่วมกับเขา แต่พอถึงเวลาออกสื่อ เขาเอาลุงตู่ไปแขวน เขาด่าลุงตู่ เขาบอกว่าประเทศแย่มา 8-9 ปี พอมาถึงรัฐบาลเขา เขาได้มาแก้ เอาตรงไหนที่เศรษฐังกับทักกี้จะมาเทียบเคียงกับลุงตู่ครับ เทียบไม่ได้เลยครับ ไม่มีวันและไม่มีทางเทียบได้เลยแม้แต่นิดเดียว และตอนนี้ครับ รวมไทยสร้างชาติต้องสู้ครับ ไม่ใช่เวลาจะมาพลีสใครทั้งนั้นครับ แยกมาเป็นตัวเราเอง สู้เพื่อประเทศในแบบของเราเองได้แล้ว พวกเราจะอยู่ข้างคุณ แต่อย่าทำแบบนี้ และผมจะบอกคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ ว่าตอนนี้ท่านพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาคกำลังต่อสู้กับกลุ่มทุนพลังงานขนาดใหญ่ และคนที่เสียผลประโยชน์มากมายมหาศาลก็คือกลุ่มทุนของทักกี้และพรรคเพื่อไทยนั่นเองแหละครับ เพราะไม่ว่าเราจะเกรงใจหรือไม่เกรงใจเขาเนี่ย ถ้าเขาจะเด้งเขาก็เด้งเราอยู่ดีครับ คนแบบนี้ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นแหละครับ ผลประโยชน์ทั้งนั้น ใครในพรรคที่ผมเชียร์ยังไม่กล้าพูดถึงเพื่อไทยอีกก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาย่ำยีใจกันเหลือเกิน แม้ว่าเราจะเลือกไม่ได้มาก แต่เราก็รักความถูกต้องแล้วก็รักศักดิ์ศรีนะครับ ผมเชียร์คุณลอรี่ครับ กล้าพูดที่สุดละ ถ้าพูดไปแล้วใครไม่ชอบเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษคุณลอรี่ด้วยนะ น่าจะสร้างความลำบากใจให้ แต่เป็นกำลังใจให้คุณครับ ปล.สุดท้ายครับ ผมก็ยังชื่นชมแล้วก็เชียร์คุณสุชาตินะครับ แล้วถ้าเรารักความถูกต้องนะครับ เราจะไม่ได้อวยยศใคร แม้ว่าเราจะเป็นส้มเป็นแดงเป็นเหลืองจะเป็นสีอะไรก็ช่าง มันไม่ได้สำคัญหรอกครับ ว่าเราจะรู้สึกดีหรือว่ารักพรรคการเมืองไหน แต่มันสำคัญที่ว่าเราเป็นประชาชนคนไทยที่รักความถูกต้อง และคิดถึงประเทศมากกว่าสิ่งที่เราจะได้รับมากแค่ไหน คนที่เชียร์มีหัวใจครับ โละอะไรที่มันไม่ใช่ได้แล้วครับ แล้วสู้ให้สุด